ให้ไม่ใช่ให้โอ้อ่ะอยู่ยาวๆหน่อย พูดเลย
โอ้ อะไรทำให้เราหนังเหนียว
อะไรพี่
กันเหรอ
อันนี้คืออาร์เซนอลเหรอ
มินิคุกกี้
ไม่พี่เหว่งถ้าเกิดพี่มีปืนพี่จะเลือกยิงใครถ้าเลือกยิงใครก็ได้เลยบนโลก
สวัสดี
เอ้าทำไม
ว่า
แล้วพี่อยู่ยังไงถ้าผมตายไป
มันจะไป กูก็คุก
ในบริษัทนี้พี่ยิงใครก่อน
เออ
ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้เลยเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ยทีมงานพี่นะ
กูเรื่องไม่ถูกหลวงแม่งหน้า
ใช้ปืนนะใช้ปืน
เออใช้ปืนนะ
แม่งหน้าโดนสักเม็ด
คนแรกที่จะยิงคือยิงใครก่อน
ยิงมึงนะยิงมึงนะ